29 ข้อเตือนใจทำให้คุณมีคุณค่า ทรัพย์ของคนตระหนี่นั้น แม้จะมีมากก็เหมือนไม่มี เพราะไม่เกิดประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น อุปสรรคเหมือนอย่างสัญญาณไฟแดงที่จะต้องพบเป็นระยะ ถ้ากลัวที่จะต้องพบสัญญาณไฟแดงตามถนน ซึ่งจะต้องหยุดรถ ก็จะไปทางไหนไม่ได้ แม้การดำเนินชีวิตฉันนั้น ถ้ากลัวจะต้องพบอุปสรรค ก็จะทำอะไรไม่ได้เลย คนคับแคบนั้นเมื่อถึงคราวคับขัน ก็ยากที่จะหาผู้ให้พึ่งพิง ความเมตตาตนเองอย่างถูกต้องมีความสำคัญมิได้น้อยกว่าความเมตตาทั้งหลายอื่น ความเมตตาตนเองคือการระวังรักษาจิตของตนให้มีความสุขสงบ คนทำชั่วแม้จะได้รับแต่งตั้งให้เป็นคนดี ก็หาได้ชื่อว่าเป็นคนดีไม่ ผู้ที่รู้และค้านเป็นคนแรกก็คือตัวเองนั่นเอง ห่อปลาเน่าด้วยใบหญ้าคา หญ้าคาก็พลอยเหม็นเน่าไปด้วยฉันใด ถ้าเราคบคนพาล เราก็เป็นคนไม่ดีไปด้วยฉันนั้น ได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญ สุขและทุกข์ สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมดาในหมู่มนุษย์ ไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอน อย่าเศร้าโศกเลย ท่านจะเศร้าโศกไปทำไม เมื่อมีจิตใจไม่หนักแน่น เป็นคนใจเบา มักประทุษร้ายมิตร มีความประพฤติกลับกลอกเป็นนิจ ย่อมเป็นคนที่ไม่มีความสุข เพราะความไว้ใจ ภัยจึงตามมา อยู่ร่วมกับคนพาลจะนำทุกข์มาให้เสมอ เหมือนอยู่ร่วมกับศัตรู ควรระแวงในศัตรู แม้ในมิตรก็ไม่ควรไว้ใจ เรามีบุญที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้มีชาตินี้ มีชีวิตนี้ ที่แม้จะน้อยนัก แต่ก็เป็นชีวิตเดียวที่สามารถจะพาเราหนีกรรมไม่ดีได้ และก็เป็นชีวิตเดียวที่จะพาเราไปสวรรค์ก็ได้ นิพพานก็ได้ การทำร้ายเพียงจิตใจมารดาบิดา ให้ต้องชอกช้ำเสียใจ ก็เป็นกรรมไม่ดีของผู้เป็นลูก ผู้ที่ตายด้วยโรคภัยทางกาย ดีกว่าผู้ที่ตายแล้วในทางชื่อเสียง และคุณงามความดีด้วยโรคภัยทางใจ คือกิเลส แม้เป็นเรื่องจริง หากไม่ถึงเวลาที่ควรติหรือชม ก็อย่าไปติหรือชม ให้นิ่งเสียดีกว่า การพัฒนาตนจำต้องพัฒนาให้ถึงจิตใจ ถ้าตนมีจิตใจไม่เจริญ ก็ยากจะพัฒนาส่วนอื่นๆ ให้เกิดผลสำเร็จได้ ถ้าฝ่ามือไม่มีแผล ก็พึงกำยาพิษไว้ได้ เหมือนคนที่มีเกราะป้องกันจิตใจ บาปย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีแผลในใจฉันนั้น การชนะนั้นท่านมุ่งให้เอาชนะตนเอง คือชนะจิตใจที่ใฝ่ชั่วของตน เพื่อที่จะรักษาและเพิ่มพูนความดีของตนให้ดียิ่งยิ่งขึ้น เมื่อชนะมารในใจของตนได้แล้ว มารข้างนอกก็ทำอะไรไม่ได้ ผู้ให้ข้าวชื่อว่าให้กำลัง ผู้ให้ผ้าชื่อว่าให้ผิวพรรณ ผู้ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ผู้ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้ตามองเห็นความสว่าง เมื่อมีความประมาทก็เกิดความเสื่อม เมื่อมีความเสื่อมก็เกิดโทษประดัง พึงมีความระแวงระวังในสิ่งที่ชั่ว โลกถูกความอยากผูกพันไว้ จะหลุดได้เพราะกำจัดความอยาก เมื่อละความอยากได้ จึงได้ชื่อว่าตัดเครื่องผูกพันทั้งปวงได้ ห้วงน้ำที่เต็มฝั่ง พึงพัดต้นไม้ ซึ่งเกิดที่ตลิ่งไปฉันใด สัตว์มีชีวิตทั้งปวง ย่อมถูกความแก่และความตายพัดไปฉันนั้น บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดี ย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่ว ย่อมได้ผลชั่ว ใคร่ครวญก่อน แล้วจึงกระทำดีกว่า ภูเขาหินแท่งทึบ ไม่สะเทือนเพราะลมฉันใด บัณฑิตย่อมไม่หวั่นไหวในคำนินทาและสรรเสริญฉันนั้น ทั้งคนรวยและคนจน ล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า ทรัพย์สักนิดก็ติดตามคนตายไปไม่ได้ ไม่ควรดูหมิ่นบุญว่ามีประมาณน้อย จักมีมามิถึง หม้อน้ำที่เต็มไปด้วยหยดน้ำที่ตกลงมาฉันใด ผู้มีปัญญาสั่งสมบุญ แม้ทีละน้อยๆ ย่อมเต็มได้ด้วยบุญฉันนั้น ผู้วางเฉยมีสติทุกเมื่อ ไม่สำคัญตนว่าเสมอเขา ดีกว่าเขา หรือต่ำกว่าเขา ผู้นั้นได้ชื่อว่าไม่มีกิเลสทั้งปวง ผู้ใดเป็นนักเลงหญิง นักเลงสุรา และนักเลงการพนัน ย่อมล้างผลาญทรัพย์ที่ตนหามาได้ เป็นเหตุแห่งความฉิบหาย ต้นไม้ที่หยั่งรากที่มั่นคง แม้ถูกตัดต้น ย่อมงอกได้อีกฉันใด มนุษย์ที่กำจัดตัณหาไม่ได้ ทุกข์ย่อมเกิดร่ำไปฉันนั้น ขยันเอาธุระ ทำเหมาะจังหวะ ย่อมหาทรัพย์ได้ ทรัพย์ย่อมพอกพูนขึ้นได้ เหมือนดั่งปลวกที่ก่อจอมปลวก การอยู่ในอำนาจของผู้อื่นเป็นทุกข์ทั้งสิ้น ถ้าผู้ปกครองทรงธรรม ประเทศชาติก็เป็นสุข